He's going to stay a few weeks out. I don't know how long, but he's not that serious. We have to be careful with him. He's going to recover. He's doing the recovery. He's feeling better.
สวัสดีแฟนบอลปีศาจแดงที่เมืองไทยทุกคนครับ ตอนนี้ผมแล้วก็คณะทัวร์ทริปสานฝันที่ 7 นะครับ เดินทางมาถึงที่ประเทศอังกฤษเรียบร้อยแล้วครับ ท่ามกลางอากาศที่หนาวเหน็บเหลือเกินนะครับ ยังโชคดีที่มันไต่มาตอน landing แมนเชสเตอร์ไปอยู่ที่ 4 องศานะครับ เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาผมเช็คทุกวันตอนประมาณ 7 โมงเช้าแบบเนี้ยโอ้โหติดลบ 2 ติดลบ 3 แต่ว่าวันนี้ก็ต้อนรับด้วยฝนเลยครับ Welcome to Manchester นะครับ โดยที่คณะทัวร์ทั้ง 31 คนของเรานะครับ จะมีไปที่ภาคกลางก่อนเลยครับ ก็คือนั่งรถบัสหรือว่ารถโค้ชเนี่ยลงมิดแลนด์ครับ เพื่อจะไป 3 สโมสรครับ เราจะไปดูวิลล่าเบอร์มิงแฮมแล้วก็วูฟนะครับ เป็น unseen stadium ที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยได้ไปนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าไปลอนดอนก็ดูอาร์เซนอลเชลซีสเปอร์ภาคเหนือก็แมนยูแมนซิตี้ นะครับ เต็มที่ก็ลิเวอร์พูลอีกทีมหนึ่งนะครับ แต่ว่าเราเลือกที่จะไป 7 stadium กับทริปสานฝันนะครับ เราก็ ต้องมีการเปลี่ยนโปรแกรมเล็กน้อยครับ พอดีวันนี้เนี่ย วูฟกับเบอร์มิงแฮมมีmatch day ครับ เตะบ่าย 3 เราไม่สามารถไป ช่วงเวลาบ่ายๆได้มันจะกั้นถนนนะครับ สุดท้ายเนี่ยเราก็เลือกไปที่โมลินิวกราวก่อนนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกนะครับ เพราะว่า ครั้งที่แล้วครับผมไปสนามวูฟเนี่ยตอนทุ่มหนึ่งครับ ตอนกลางคืนมืดก็ได้แต่ถ่ายข้างหน้าสนาม ไม่เคยเข้า stadium tour ไม่เคยเข้า store เลย แต่รอบนี้ครับมีโอกาสได้เข้าไปที่MEGASTORE ของหมาป่านะครับ แล้วก็โอ้โหปรากฏว่ามันดูดีมากเลยนะครับ มันคือสโมสรเก่าของมาติอุสกุนย่านะครับ แล้วก็ผมก็บอกคณะทัวร์ว่าควรจะมาครับ เพราะวูฟมีโอกาสตกชั้นสูงนะครับ เมื่อคืนนี้ เจอกับคริสตัลพาเลซพอเรากลับมาจากสนามครับเขาก็มีเกมการแข่งขันในสุดท้ายแพ้พาเลซไป2-0นะครับ แล้วก็เข้าไปที่พิพิธภัณฑ์สโมสรรวมถึง store นะครับ ซึ่ง shop ของเขาดูดีทีเดียวนะครับ สีมันสีส้มอ่ะ มันก็เห็น ไอ้พวก เจอร์ซี่นี่คือโดดเด่นมากนะครับ แล้วผมก็ไปดูเสื้อของชาวโฮเมสครับหมายเลข 8 ที่มีข่าวกับปีศาจแดงเขาก็ไปถ่ายภาพมานะครับ ก็เสื้อของควางฮีชานก็ขายดีนะครับ แล้วก็มีได้เสื้อดำของโกเมสมาตัวหนึ่งนะครับ ผมซื้อติดมาด้วยนะก็ถือเป็นสโมสรที่น่าสนใจนะครับ รีบไปก่อนที่มันจะตกชั้นนะครับนี่ก็คือสนามวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับ
ถ้ามีความประสงค์ที่ไม่ลงเดี๋ยวรอตรงรถก็ได้เพราะว่าไม่อยาก
หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ เราก็นั่งรถบัสนะครับขยับไปอีกหน่อยไปที่เซนต์แอนดรูครั้งนี้
นะครับ จะรออยู่ในรถก็ ใครอยู่ก็
สนามนี้ผมไม่เคยมาเลยครับเป็นสโมสรที่เก่าแก่ก่อนหน้านี้ ที่อังกฤษนะครับ Second City ต่อจากลอนดอนคือเบอร์มิงแฮมนะครับแต่ว่าสมัยเนี้ยเป็นแมนเชสเตอร์แล้วซึ่งเบอร์มิงแฮมโอ้โหมีห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่มาก นะครับใหญ่เหมือนบ้านเราเลยซึ่งไม่ค่อยเยอะที่ประเทศอังกฤษนะครับส่วนวันนี้ค่อนข้างเดินทางยากนิดนึงครับเพราะว่ามันเป็นเทศกาล Black Friday ครับคือจะลดราคาของเนี่ยเยอะมากไม่ใช่เฉพาะแค่เสื้อบอลนะครับพวกเครื่องสำอางต่างๆนะครับคนก็เลยมาห้างสรรพสินค้าเยอะนะครับทีนี้ผมก็ไปที่สนามของเบอร์มิงแฮมครับปรากฏว่าเก่าแก่แต่ดูดีมีมนต์ขลังครับก่อตั้งตั้งแต่ 1875 ข้างหน้าเนี่ยมีป้ายเฉลิมฉลอง 150 ปีก่อนที่แมนยูจะฉลองในปี 2028 ด้วยซ้ำนะครับคือเป็นสโมสรที่เก่าแก่กว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเป็นทีมตาลูกโลกครับ2อันนะครับแล้วก็จะมีสีน้ำเงินเต็มไปหมดเลยครับสนามดูดีทีเดียวนะครับค่อนข้างใหม่น่าจะปรับปรุงบ่อยนะครับแต่พอเข้าไปใน store ของเขานะครับก็สีโดดเด่นฮะด้วยความเป็นสีน้ำเงิน นะครับทีมเยือนสีขาวแล้วก็ทีมตัวเติร์ดคิดจะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็เป็นสโมสรที่จูดเบลลิงแฮม สร้างชื่อก่อนไปโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ยังมีป้ายของเขาอยู่เลยนะครับแล้วผมก็ไม่ได้ดูข้างหน้ารูปปั้นเทเวอร์ฟรานซิสนะครับนี่คือตำนานสโมสรของทีมเบอร์มิงแฮม นะครับแล้วก็เป็นทีมที่เวนรูนี่เคยคุมทีมมาก่อนหน้านี้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน stadium ที่ผมประทับใจมากเลยนะครับพอออกมาจากสนามเขามี match day นะครับคนก็มารอกันแล้วตอนนั้นไปประมาณ 11 โมงนะครับก่อนแข่ง 4 ชั่วโมงปรากฏว่าเบอร์มิงแฮมก็ชนะนอริชไป 4-1 นะครับนั่นคือ 2 สนามที่เราไปในช่วงเช้าแล้วก็กลางวันหลังจากนั้นเราไปทานอาหารที่ ตัวเมืองนะครับแล้วก็นั่งรถไปอีกโอ้จริงๆมันใกล้มากเลยครับแต่ว่ารถติดมากนะครับไปวิลล่าพาร์ควิลล่าพาร์คเนี่ยใช้เวลาอยู่ได้นานเพราะว่า เขาไปเยือนลีดส์ในวันพรุ่งนี้นะครับก็ เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับที่ผมเข้าไป เดี๋ยวก่อนนะเทิร์นอ๋อเป็นครั้งที่2ครับก่อนหน้านี้ผมเคยไป store ของเขาแล้วนะครับแต่ว่าผมไปถ่ายบริเวณห้องน้ำให้คุณผู้ชมได้เห็นครับถือว่าเป็น unseen อีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งห้องน้ำเวลาไปสนามบอลเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้หมดนะครับก็เป็นโถยืนทำธุระ นะครับแล้วก็ห้องน้ำมันก็จะมีประมาณ 2-3 ห้อง นะครับซึ่งเป็นแบบนี้แทบจะทุก stadium ไม่ว่าจะเป็นแมนยูไนเต็ด หรือว่า เชลซีนะครับยกเว้นสนามใหม่หน่อยอย่างอาร์เซนอลอย่างลิเวอร์พูลอย่างแมนซิตี้สเปอร์อย่างเงี้ยครับไอ ที่นั่งทำธุระอะไรเงี้ยมันก็จะดูสะอาดขึ้นนะครับแต่ก็เป็นจุดที่ผมก็ไม่เคยผ่านไปเช่นเดียวกันนะครับแต่พอเข้าไปใน store ของเขาครับปรับปรุงใหม่ครับสวยมากและใหญ่มากนะครับเอาเสื้อเรโทร ไปตั้ง จุดเด่นที่เดอะไวท์ยอร์กแล้วผมก็ได้ไปเห็นเสื้อของอดีตนักเตะแมนยูไนเต็ดทั้งวิกตอร์ลินเดเลิฟแล้วก็เจดอนซานโชนะครับยังมีโอกาสได้คุยกับสตาฟของวิลล่าเลยครับว่าเอ๊ะทำไมเสื้อซานโชน้อยจังเลยนะครับจริงๆเขาเป็นนักเตะที่ มีชื่อเสียงนะครับเขาสตาฟก็บอกว่าก็ไม่ค่อยได้ลงสนามครับส่วนใหญ่ก็เป็นสำรองนะครับจะขายเสื้อเอมี่มาร์ติเนสกับโอลิวัตกินเยอะมากนะครับแล้วของสะสมเต็มเลยครับสำหรับแอสตันวิลล่านะครับซึ่งเวลานั้นนะครับที่ผมและคณะทัวร์ไปอยู่ที่วิลล่าพาร์คครับเป็นช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลแข่งพอดีนะครับตอนนั้นเลยสดๆร้อนๆสกายสปอร์ตรายงานว่าลิเวอร์พูลโดนนำ 1-0 นะครับคนก็หน้าเหยเกกันเลยทีเดียวนะครับหลังจากนั้นครับเราก็กลับมาที่เมืองแมนเชสเตอร์แล้ว ทุกคนพูดถึง ความพ่ายแพ้ของอาร์เนอร์สล็อตนะครับที่แพ้ฟอเรสต์ถึง3-0 โดยที่ฟอเรสต์โดนริบประตูด้วยนะครับไม่งั้นจะมีโอกาสแพ้เละกว่านี้นะครับแบบรูปเกมที่สู้ไม่ได้ รูปทรงไม่มีเลยนะครับมีการ คือแน่นอนครับก่อนหน้านี้มันก็คือ บริษัท เปิดราคาเรื่องสล็อตโดนไล่ออกเยอะตอนนี้เป็นเต็งจ๋ามากเลยนะครับมีโอกาสปรับเปลี่ยนสูงมากครับเพราะว่า7เกมที่ผ่านมาในลีกเนี่ยลิเวอร์พูลแพ้ไปถึง6แมตช์นะครับคือไม่เสมอเลยครับ ชนะ6เสมอ0แพ้6นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือนิวคาสเซิลครับผมได้ไปดูจอยักษ์ที่โรงแรมนะครับเปิดดูบอลกันนะครับชนะแมนซิตี้2-1นะครับก็ทำให้อาร์เซนอลค่อนข้างลอยลำทีเดียวนะครับถ้าแมนยูชนะในวันจันทร์นี้จะกลับขึ้นไปอยู่ที่4ของตารางเลยนะครับส่วนข่าว Exclusive ของปีศาจแดงนะครับมี 2-3 เรื่องที่ผมไปตามมาแล้วก็นั่งอ่านหนังสือพิมพ์รวมถึง ได้มีโอกาสคุยกับแหล่งข่าวบางท่านนะครับก็ เพิ่งรู้ครับว่าทางมาริอุสคุนย่าเจ็บนะครับคุณผู้ชมครับเหตุผลเพราะว่า ตามกำหนดเนี่ยเขาจะต้องเป็นคน มาเปิดไฟเพื่อเปิดงานคริสต์มาสมาร์เก็ตครับที่อาร์ทริงแฮม แต่ว่าสุดท้ายแล้ว IG ของเมืองครับขึ้นว่าคุณย่ามาไม่ได้แล้วเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุในสนามซ้อมมีอาการบาดเจ็บนะครับคนก็แตกตื่นเลยครับคราวนี้อ้าวผมเองก็อยากจะดูคุณย่านะครับก็ลุ้นอยู่เนี่ยว่า2วันนี้เขาจะหายทันหรือเปล่านะครับก็เลยต้องพักรักษาตัวก่อนนะครับแล้วก็สื่อมวลชนที่อังกฤษบอกว่ามันเป็นเกมวัดใจรูเบน Amorim ในการเลือกใช้โจโฉเซิร์กซีนะครับเพราะว่านักฟุตบอลทั้งเมนูแล้วก็เซิร์กซีเนี่ยขอย้ายออกไม่ว่าจะเป็นการยืมตัวและขายออกไปนะครับเพราะว่า เขาอยากไปเล่นฟุตบอลโลกนะครับทีเนี้ยพอเชสโก้เจ็บไป1เดือนเนี่ยนะครับ นัดนี้ต้องดูว่า Amorim จะใช้เซิร์กซีหรือเปล่า ถ้าสุดท้ายแล้วเขาเปลี่ยนมาใช้เมสันเมาส์เป็น false nine ให้คุณย่าเล่นหรือเอาอามัดขึ้นไปเล่นตัวบนโดยที่เซิร์กซีไม่มีชื่อเนี่ยคือนักเตะย้ายแน่นอนนะครับก็เป็นสิ่งที่ทุกคนกำลังจับตามองกันอยู่นะครับเพราะว่า ได้ลงสนามน้อยมากนะครับอีกคนนึงก็คืออูการ์เต้ครับมีการเปิดเผยเรื่องราวลึกๆนะครับว่าสุดท้ายแล้ว Amorim ไม่พอใจเขาเรื่องอะไรหลังจากที่ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าคุณไม่เคยเหมือนเดิมเลยคุณสบายไปหรือเปล่าคุณไม่ ขยันไม่ไล่ล่าเหมือนตอนที่อยู่ Sporting Lisbon นะครับเพราะว่าเขาเคยทำงานมาก่อนนะครับปรากฏว่ามีการรายงานว่า Amorim ครับโกรธ ทาง Ugarte และฟางเส้นสุดท้ายของเขากับอดีตนักฟุตบอลที่สปอร์ติ้งลิสบอนคือนัดเจอกริมสบี้ทาวน์ครับทางฝั่งของ Amorim โกรธทาง Ugarte มากนะครับว่าเล่นย่ำแย่มากและเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่ทำให้แมนยูตกรอบในฟุตบอลคาราบาวครับอย่างรวดเร็วนะครับและนั่นคือสิ่งที่เขาออกมาอธิบายว่าทำไมเขาถึงไม่เลือกดูจุดโทษจำได้ไหมฮะตอนที่แมนยูยิงจุดโทษเขาไปนั่งพูดคุยเขาบอกเขาเซ็งมากครับคุณเจอทีมระดับกริมสบี้คุณชนะใน120นาทีไม่ได้นะครับหลังจากนั้นเป็นต้นมาครับ Ugarte ก็โดนตั้งคำถามมาโดยตลอดครับ10เกมที่ผ่านมาเขาลงสนามเป็นตัวสำรองถึง7แมตช์นะครับมีโอกาสโดนขายสูงมากเลยนะครับแล้วที่ได้ยินมาก็คือแมนยูไนเต็ดเนี่ยต้องการที่จะ ปล่อยนักฟุตบอลที่ค่าเหนื่อยสูงๆไปเพื่อระดมทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นคาเซเมโลที่ค่าเหนื่อย 375,000 ปอนด์นะครับมาคัสแรดฟอร์ดที่ค่าเหนื่อย 325,000 ปอนด์ครับรวมถึงแฮร์รี่แม็กไกวร์ค่าเหนื่อย 190,000 ด้วยนะครับแล้วก็เจดอนซานโชครับเขาจะเอาเงินตรงนี้มาระดมทุนนะครับ แล้วก็3นักฟุตบอล แมนยูกำลังชั่งน้ำหนักอยู่นะครับว่าซื้อใครคุ้มสุดทั้งเอเลียนันสัน ทางคาร์ลอสบาเลบาแล้วก็อดัมวอร์ตันนะครับตอนนี้ยังมีความสูสีกันเกิดขึ้นซามูเอล รักเคิร์ตก็รายงานว่าแมนยูกำลังดูว่าถ้าใครไม่แพงเกินไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะซื้อคนนั้นนะครับนี่คือเรื่องราวล่าสุดที่ผมถึงประเทศอังกฤษ นะครับคุณย่ามีอาการบาดเจ็บทางเอมบูโมแมนยูบอกว่ากำลังเคลียร์กับทาง แอฟคอนว่าจะปล่อยไปช้าหน่อยนะครับขอให้อยู่ก่อนนะครับแล้วก็ทางฝั่งของเซิร์กซีลุ้นถ้าไม่ได้ลงโอกาสขอย้ายทีมสูงมากรวมถึง Ugarte ลึกๆเลยคือ Amorim ผิดใจกับเขาแล้วก็หงุดหงิดเขาตอนที่เจอกริมสบี้ทาวน์นั่นเองนั่นคือเรื่องราวที่ผมมาฝากนะครับโอกาสที่ ลิเวอร์พูลจะมีการเปลี่ยนโค้ชตอนนี้กระแสแรงมากแล้วมีเปอร์เซ็นต์สูงเกิน 50% แล้วนะคุณผู้ชมมองอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันครับวันนี้แวะมาเจอกันแบบเร็วๆนะครับเพราะว่าผมเพิ่งกลับเข้ามาที่โรงแรมแล้วก็ เล่าให้คุณผู้ชมฟังสิ่งที่ได้ยิน 24 ชั่วโมงที่ผมมาถึงที่ประเทศอังกฤษนะครับแล้ววันนี้ วันอาทิตย์เดี๋ยวผมมีนัดเจอกับคนที่ MEGASTORE จะเอาของมาฝากคุณผู้ชมและหิ้วไปให้ที่เมืองไทยจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวรอติดตามในวันพรุ่งนี้นะครับประมาณนี้ก่อนนะครับมาอัปเดตให้ฟังกันแบบหายคิดถึงนะครับเมืองไทยเป็นไงบ้างก็คอมเมนต์เข้ามาครับแต่ที่อังกฤษหนาวมากเลยครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ